ดูนะครับ ร้อนฉึ่งเลยครับ ควันท่วมๆเลย นะครับ ใช้ไฟจากลิเธียมนะครับ นะครับ ร้อนเลยอ่ะ ไม่รู้เห็นควันไหมนะครับ จริงๆอ่ะ แสงจริงอ่ะ ควันเยอะมากครับ แต่พอมองในกล้องแล้วค่อนข้างน้อยนะฮะ ร้อนอ่ะ ร้อนเลยแหละเนี่ย ร้อนหนักอ่ะ นะครับ ปุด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 เนี่ยครับ นะครับ แอมที่กินตอนนี้นะครับ สามสิบสอง แอมป์ นะครับ สบายสบายนะครับ Active เย็นฉ่ำ ไม่มีอะไรครับ ปกติทุกอย่างนะครับ อ่า ต่อมานะครับ เนี่ยครับ ก็ balance เหมือนเดิมครับ ไม่มีผล คราวนี้ครับ เราจะไป โอเค ตอนนี้ครับ เรามา test จบนะครับ ศูนย์จุดสอง กว่าๆอย่างเงี้ยครับ มันก็ balance ได้ตลอดครับ ไม่ต้องไปซีเรียสกับมัน นะครับ เออ แป๊บหนึ่งนะ ไม่ถนัดเลย อ่า อึ๊บ อ่า โอเค นะครับ เนี่ย ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ มันก็ balance ปกตินะครับ แต่ตอนนี้เราจะมาดูว่า อ่า เนี่ยครับ ใช้ไฟตรงนี้ไปเยอะ ก็ทำการ balance เยอะเป็นเรื่องปกติครับ นะครับ แอมกว่า นิดๆหน่อยๆครับ ห่างกันนิดเดียวครับ ไม่เยอะ ไม่เยอะครับ เพราะงั้นปกตินะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูโวลต์กันเนาะ ว่า ว้าว ว่าโวลต์แต่ละตัวเนี่ย มันเหลือเท่าไหร่นะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ โวลต์ของแต่ละเซลล์ ผม ผมชักออกก่อนแล้วนะ โอ้ นะครับ หลุดละ โอเค ช่างมันนะครับ นะครับ ตอนนี้เซลล์แรกนะครับ จากตอนแรกที่ถูก balance นะครับ ตอนนี้ไฟมันหายไปนะ ลดลงไปนิดเดียวครับ เหลือ สามจุดสอง นะครับ อ่า เซลล์ที่สองนะ เนี่ย สามจุดสอง หน่อยๆครับ เนี่ยครับ นิดเดียวครับ นิดๆหน่อยๆครับ เดี๋ยวมันก็ทำการ มา balance ได้ครับ เนี่ย สามจุดสอง นะครับ นิดๆหน่อยๆครับ อันนี้อ่อนสุดเซลล์ที่สามนะครับ สามจุดหนึ่งหก นิดเดียวครับ ไม่เยอะ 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 นะครับ นิดเดียวครับ เพราะงั้นเดี๋ยวตัวเนี้ยครับ จะทำการ balance ครับ เดี๋ยวมันก็จะเท่ากันหมดนะครับ มันจะเกลี่ยได้เท่ากันที่สุด เพราะงั้นผ่านครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาชาร์จเข้านะครับ ผมจะใช้ switching นะครับ ก็ไม่ถึงร้อยก็ได้ เอา เอาห้าสิบนะครับ ตัวเนี้ย นะครับ ผมเสียบปลั๊กก่อน อ่า นะครับ เราจะคีบบวกคีบลบนะครับ อ่า ตัวสายคีบมันอยู่นี่ นะครับ สายพันกันยุ่งเหยิงเลย อ่า เราจะมาเริ่มชาร์จกัน เลยนะ นะครับ เราจะมาเริ่มชาร์จกันได้เลยนะครับ อ่า อันแรกหนีบอยู่นี่นะครับ อ่า อ่า นะครับ สายพันนะครับ ยุ่งเหยิงนิดนึงครับ ผมมือเดียวเนาะ อาจจะไม่ถนัดนะครับ ชึบ โอเค ทำงานแล้วนะครับ เราก็จะมาจับคลิปแอมกันนะ ว่ามันได้เท่าไหร่นะครับ ตะกี้มันถูก discharge ออกไป สามสิบ กว่าแอมป์ตลอดนะครับ อ่า เราจะเปิดเต็มๆเลยนะครับ กินไปนิดเดียวเองครับ ไม่เยอะไม่เยอะ สิบกว่า ยี่สิบกว่าแอมป์เองครับ มันพีกระแสออกได้เยอะเป็นเท่าตัวนะครับ เห็นไหม ตะกี้เรา discharge ออกที สิบ กว่าตลอด เอ้ย สาม สามสิบ กว่าตลอดครับ ตอนนี้เพิ่งจะเนี่ย อยู่แค่เนี้ยนะครับ แล้วก็ชาร์จเข้าไป ส่วนตัวเนี้ยครับ มันก็จะเข้าสองทางครับ อย่างที่ผมบอกว่ามันจะเข้าสองทาง ตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวการชาร์จให้ทั้งหมดนะครับ สองฝั่งเนี้ยบวกกับลบเนี่ยครับ ชาร์จเข้าไป ต่อมาครับ ในเรื่องของการที่มันจะนะครับ ย้ำว่ามันจะทำการ balance ให้ทุกเซลล์เท่ากันครับ ก็คือตัวเนี้ย เราไม่ต้องมานั่งสับเซลล์อีกแล้วครับ จบนะครับ เพราะงั้นมันจะ balance ได้นะครับ อ่า ดูง่ายๆครับ อ่า เอาเซลล์นะครับ แต่ละเซลล์แล้วกันนะ นี่ครับ ถ้ามันนิ่งแล้วเสมอแล้วมันก็จะไม่ค่อยปล่อยไฟครับ มันก็ปล่อยนิดๆหน่อยๆของมันครับเนี่ย ศูนย์จุดสาม หน่อยๆนะครับ เห็นไหม มันก็ไม่ต้อง balance อะไรครับ เห็นไหม เนี่ย นี่ครับ นิดๆหน่อยๆครับ อย่างตัวนี้น้อยสุดมันก็อาจจะแบบขึ้นหน่อยนึง เออ นะครับ เนี่ย เออ แป๊บนึงนะครับ ไม่ถนัด ไม่ถนัด เนี่ยครับ ศูนย์จุดแปด กว่าๆ เห็นไหม ขึ้นเยอะสุดนะครับ เป็นเรื่องธรรมดาครับ เพราะตะกี้เซลล์ตัวนี้มันเหลือน้อยสุดนะครับ เซลล์สามเนี่ย อ่า นะครับ เซลล์ที่สามนะครับ จะเหลือน้อยสุด อ่า อย่างนี้นะครับ เนี่ยตรงเนี้ย จริงๆมันพันแล้วมันจะงงๆนะครับ ต้องจับ ต้องจับตรง จากตรงนี้ นี่ครับ ศูนย์จุดแปด กว่าๆ อ่า นะครับ เห็นไหม ที่เหลือก็ปกติครับ ไม่ได้มีอะไร นะครับ เห็นไหม เพราะงั้น เซลล์ที่ ที่จะกำลังจะถูก ถูก balance เยอะที่สุดตอนนี้ก็คือ เซลล์นี้ เซลล์ที่สามนะครับ จบสวยๆนะครับ กับความร้อนอุ่นๆเลยครับ ร้อนๆเลยแหละเนี่ย ต้ม ต้มมาม่าเดือดอะ ถ้าเอาอะไรลงไปแล้วเราจะจับอะไรได้บ้างวะเนี่ย คือร้อนอะ ร้อนอะ มันเนี่ย ไม่รู้ว่าเห็นไอเปล่านะ นะครับ ดี ดีงาม ผ่านแน่นอนครับ ล้านเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ผมก็ใช้วิธีการอัดชาร์จเข้าเต็มที่ครับ สามสิบ กว่า ถ้า ถ้าแค่เนี้ย สิบ กว่าเนี่ยก็รู้ผลแล้วครับ ถ้ามันไม่พังมันก็คือใช้ได้เลยครับ นะครับ สิบแปด สิบเจ็ด สิบแปด แอมป์นะครับ ชาร์จเข้า จนกว่ามันจะตัดนะครับ จนกว่ามันจะตัดเหลือ ศูนย์จุดกว่าๆครับ ผมถึงจะชักออกนะครับ อ่า เดี๋ยวผม test ให้ดูก่อนก็ได้ครับ ว่าตัวเนี้ย ตอนที่ไฟมันหมดไป ประมาณยี่ ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับ มันจะ เอ่อ มีค่า ซี ซี เอ เท่าไหร่ นะครับ เดี๋ยวผมถอดนี้ออกก่อนแล้วกันนะ อ่า นะครับ แป๊บหนึ่ง ผมจะใช้เครื่อง คีบจับนะครับ อ่า นะครับ นี่นะ นะครับ ฮะ เต็มเปี่ยมนะครับ ค่าแรงกระชากตัวนี้วัดได้ สองพันหนึ่งร้อย ครับ แต่ตัวจริงผมว่าทะลุ สามพัน กว่า ยิ่งถ้ามีแคปกระตุ้นมันอีกนะ ผมบอกได้เลยครับว่าทะลุแน่นอนครับ สี่ห้าพัน สี่ สี่พัน มีแน่ครับ ถ้ามีแคปแบบ เออ balance ไฟมันครับ ช่วยให้มันดึงอัดเข้าดึงออกครับ เพราะงั้นจริงๆตัวเนี้ยมันเหมาะกับการที่มี capable ด้วยครับ แม่งจะโคตรแรง แรงมหาแรงอะ ตัวเนี้ยจาก หนึ่งจุดสี่ จะเหลือ ศูนย์จุดหนึ่ง ทันทีเลยครับ ครับ ค่าไฟกำลังแอมป์เต็มครับ เห็นไหม เพราะงั้นผม firm ได้เลยครับว่าแน่นอนนะครับ ถึงถึง คุณภาพถึงถึงนะครับ ชาร์จต่อ แต่เห็นไหมที่ที่ผมบอกว่า บางทีอะครับ เครื่องฟ้องว่าเต็มแล้วเราจะถอดออกครับ บางทีผมพูดตรงๆนะ อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้ครับ เครื่อง มันไม่ได้บอกทุกอย่างนะครับว่า มันจะเต็มหรือไม่เต็ม มันจะดีหรือไม่ ไม่ดีครับ เพราะงั้นมันก็ต้องมีตัวช่วยเพิ่มครับ ไม่ว่าจะโวลต์ก็ตาม คีบแอมป์ก็ตาม นะครับ อย่างเงี้ย เราก็ต้องมีช่วยว่า เออ ถ้ามันเต็มจริง ตัวเนี้ยมันก็ต้องตัดให้มันเหลือศูนย์ได้จริงๆครับ ไม่ใช่ว่าขึ้น สิบเจ็ด สิบแปด อยู่ครับ แสดงว่ามันชาร์จเข้าอยู่ นะครับ เห็นไหม นะครับ เพราะงั้นยังไงมันก็คือไม่เต็มนั่นเองนะครับ แล้วถ้ามันร้อน ถ้าอัดเข้ากระแสสูงๆขนาดนี้ แล้วมันไม่ร้อน เนี่ยครับ จับได้สบาย ความร้อนไม่มีครับ จบครับ สวยๆ ใสๆ นะครับ จบเรื่องลิเธียม โอเคครับ สวัสดีครับ